วันจันทร์ค่ะ อุ้ยวันจันทร์วันนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต งานใหม่ องค์กรใหม่หรือตำแหน่งใหม่ หรือคิดเรื่องงานใหม่นะคะ คิดเรื่องการโยกย้าย วางแผนการงานอะไรไว้จะสำเร็จนะคะ แต่ต้องรอนิดนึงนะคะ อดทนนะคะ ใครที่วางแผนการงานนะคะ คิดไว้วางแผนไว้หรือลงทุนไว้ ความสำเร็จจะมาถึงแล้ว แต่ อดทนรอนิดนึงนะคะ แล้วก็นะคะ อย่าทำแบบเดิมซ้ำๆต้องเปลี่ยนแบบรูปแบบใหม่ในการทำงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรื่องงานยังถือว่าราบรื่น ส่วนการเงินภาระมัดตัวมาก ตอนนี้กระเป๋าคว่ำเลยทีเดียว แต่ ก็ยัง ลื่นไหลอยู่ เครดิตยังดีอยู่ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต นะคะ แน่นอนนะคะ การเงินก็ยังผ่าน ส่วนความรักช่วงนี้นะคะ ถ้าใครยังมีคนเก่าๆที่ move on กันไม่ได้เนี่ยนะคะ เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา แต่ อยู่ในช่วงเยียวยาตัวเอง หรืออยู่ในช่วงรักษาจิตใจนะคะ หรือรอเวลาที่จะจูนกัน สำหรับคนโสดนะคะ โอ้โห แสงออกออร่ามานะคะ จะมีคนมารักมาชอบ แต่ก็เลือกดีๆนะคะ ให้ดูอดีต นะคะ เป็นประสบการณ์ว่าเราผ่านอะไรมาเนี่ยนะคะ เรื่องแย่ๆ เรื่องความรักอะไรมาเนี่ย ให้เก็บเป็นประสบการณ์ บาง จันบางท่านเนี่ยนะคะ โฟกัสเรื่องงานนะตอนนี้นะคะ อาจจะไม่โฟกัสเรื่องความรัก แต่จะมีคนมารักมาชอบคุณแน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่มีคู่แล้วนะคะ สดใสดี ความรักสดใสดีค่ะนะ อาจจะมีคนอยากมาอุปถัมภ์ด้วยนะ ถ้าใครโสดอยู่ตอนนี้นะคะ อยากมีคนมาอุปถัมภ์อ่า ไปต่อเรื่องโชคลาภ หยิบจับอะไรก็มีโชคค่ะวันนี้นะ โชคลาภผู้หญิงสวยให้โชค เบอร์ห้องเบอร์บ้าน ผู้หญิงผมยาวๆ หรือคนท้องให้โชคค่ะ สองหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะอ่ะ มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีโชคค่ะนะทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญด้วยน้ำดื่ม ปล่อยปลาหน้าเขียง หรืออุทิศบุญให้เทพเทวดาที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งบ้านหรือร้านค้าร้านขายทำบุญกับคนพิการ หรือบริจาคเสื้อผ้าทำบุญกับเทพเทวดาประจำตัวอ่ะวันนี้วันจันทร์ดวงดีนะเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนะคะ วันจันทร์วันนี้แผนการหรือความหวังความตั้งใจ ใครคิดจะปลูกบ้านแปลงเรือนทำบ้านสไตล์รีสอร์ท เป็นไปได้นะคะ ใครอยากไปอยู่ต่างประเทศมีโอกาสได้ไปนะอ่ะวันนี้ถือว่าจังหวะดีของคนวันจันทร์ค่ะ จะทำอะไรก็รีบทำวันนี้ดวงดวงมาแล้วนะคะ ดวงเปิดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ลืมบอกเรื่องสุขภาพ สุขภาพของคนวันจันทร์วันนี้นะคะ หัวเข่า หัวเข่าข้างซ้าย หัวเข่าข้างซ้ายหรือข้างขวามีปัญหาเข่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 าแล้วก็ไมเกรนค่ะ อ่ะแล้วก็ให้ระวังเรื่องกรดไหลย้อนหรือถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ระบบประจำเดือนนะคะถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็หัวเข่านะคะโอเคจ้ะนะถือว่าวันนี้นะคะ มีบ้างแหละเนาะสุขภาพเล็กๆน้อยๆพอให้รำคาญใจนะแต่ก็ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อแน่นอนนะ